ก็มีหลายคนนะครับบอกผมว่าถ้าใช้ทีมกัดกร่อน จะผ่านห้องวิจัยด่านที่ สิบห้า นะครับที่ไปเจอกับโบลอสได้ง่ายมากเลยนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้องใช้วัคซีนแมนกับตัวกัดกร่อนอีกหนึ่งตัว อีก สี่ ตัวควรจะใช้ตัวอะไรแล้วก็ตำแหน่งยืนนะครับควรจะยืนแบบไหน รวมทั้งคนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับผมก็จะมีบอกในคลิปนี้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมจะมาแนะนำแหล่งเติมเกมนะครับ ใครที่อยากเติมแบบคุ้มๆก็มาเติมได้ที่ RichMan Shop ร้านนี้ก็ให้บริการมานานแล้วนะครับ เชื่อถือได้ราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สี่หมื่น คน ใครที่จะเติมเกมก็ให้ไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ว่า @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอเลย ก็จะมีแอดมินบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรแถม สอง เท่าสำหรับการเติมครั้งแรกผ่าน RichMan Shop ได้นะครับ เพราะว่าโปรแถม สอง เท่าของ RichMan Shop จะแยกจาก double ในเกมครับ ผมจะให้ดูเทียบกันในเกมกับโปรที่เหมือนกันแลกซื้อ สองร้อยสิบ เงินในเกมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ถ้าเติมผ่าน RichMan Shop จะเหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองสำหรับการซื้อครั้งแรกก็จะแถม สอง เท่าเหมือนกัน ส่วนการซื้อครั้งต่อไป RichMan Shop จะแถมโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ใครที่อยากซื้อถูกกว่าและยังได้เงินในเกมเยอะกว่าก็มาเติมเกมผ่าน RichMan Shop ครับ นอกจากเกม One Punch Man แล้ว ร้านนี้ก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Ragnarok Call of Duty อาร์ โอ วี Dragon Raja Rohan M Goddess of Genesis Mu Origin สอง และในอนาคตก็จะมีเกมอื่นๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจากช่อง Artistic Gamer ก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผม Artistic Gamer นะครับ ก็อยู่กันในเกม One Punch Man กับด่านห้องวิจัยครับ ผมก็จะมาบอกนะครับว่าด่านห้องวิจัยเราควรจะใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ เวลามันขึ้นมาให้เลือก สี่ ตัวเราควรจะเลือกตัวไหนนะ แต่ละรอบมันก็จะได้ตัวเลือกมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆที่เราควรจะหานะครับ ตัวแรกก็คือวัคซีนแมน เพราะว่าตัวนี้มันสามารถสร้าง damage ต่อเนื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจาก damage ต่อเนื่องอีกทีครับ ตัวนี้มันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็หายากในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันโผล่มานะบ่อยนะ แต่ถ้ามันไม่โผล่มาเลยจริงๆ เราก็เล่นเป็นทีมกัดกร่อนนะครับ ที่ไม่ต้องพึ่ง passive มันนะ หรือไม่ก็เล่นเป็นทีมอื่นนะครับ อย่างเช่นเน้นไปหน้ากากหวานแทนนะ แล้วก็ตัวอย่างด็อกเตอร์จีนัสนะครับ สองตัวนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้วัคซีนแมนเลย ถ้าเราจะเล่นทีมกัดกร่อนนะครับ ตัวที่สองอย่างโกริบาสนะครับ เราก็ควรจะมีนะ ตัวนี้ผมเล่นหลายรอบนะครับ ก็เจอเกือบทุกรอบเลยนะ ก็ลองไปสุ่มหากันดูนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะ มันมี skill สองนะครับ ที่จะสามารถทำให้ศัตรูนะครับ ติดสถานะกัดกร่อน หนึ่งถึงสาม ตัวเลย แล้วมันก็มี passive นะครับ ที่จะเพิ่ม damage ให้กับทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีศัตรูที่ติดกัดกร่อนนะครับ สูงสุด สาม ชั้น ถ้าสุ่มเจอก็รีบคว้ามันไว้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสาหร่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกัดกร่อนเหมือนกัน ตัวนี้ก็ปั้นง่ายกว่าโกริบาสนะครับ เพราะว่ามันหาง่ายกว่านะ มันเป็นระดับ เอส อาร์ แต่ว่ามันติดสถานะกัดกร่อนค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าอัพมันบวกสามนะครับ ก็จะมีโอกาสตีศัตรูติดกัดกร่อนหลายตัวขึ้นครับ การอัพสาหร่ายบวกสามนะครับ ก็ทำได้ง่ายนะ เพราะว่าตัวมันหาง่ายมากเลยนะครับ ถ้าสุ่มเจอก็ควรจะคว้าไว้ให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเจอคู่กับโกริบาสนะครับ ก็ให้คว้าโกริบาสไว้ก่อนนะ เพราะโกริบาสมันหายากกว่า พวกตัวที่มันหายากๆนะครับ อย่างปุริปุริซันเนอร์ก็พยายามอย่าไปเอามันนะครับ เพราะว่า มันมาไม่บ่อยนะครับก็ทำให้เราบวกยากนะแต่ว่าไอโกริบาสเนี่ยมันยกเว้นนะครับเพราะสถานะกัดกร่อนของมันที่มีติดหลายๆตัวมันมีประโยชน์ครับรวมทั้งวัคซีนแมนด้วยนะครับแค่ยืนเฉยๆก็โหดแล้วนะแต่ถ้าเอาเป็นปุริปุริมาอย่างเงี้ยนะครับตีไม่เข้าบวกยากแล้วก็ยังบางอีกด้วยนะครับตายง่ายตอนนี้ก็พูดไปสามตัวแล้วนะครับไอโกริบาสเนี่ยใช้คอมบุแทนได้นะครับถ้าหาไม่เจอจริงๆตัวต่อไปที่โหดมากๆนะครับก็คือหน้ากากหวานนั่นเองตัวนี้ก็หาได้ไม่ยากนะครับโหดมากๆเลยควรจะอัพให้มันบวกสองขึ้นไปนะครับถึงจะผ่านง่ายนะมันจะมีช่วงหนึ่งในคลิปนี้นะครับที่ผมปล่อยให้ตัวอื่นตายหมดเลยนะพวกไอสถานะกัดกร่อนนะครับแล้วก็ให้หน้ากากหวานโชว์เทพนะเพื่อให้ดูนะครับว่าเราสามารถใช้หน้ากากหวานในด่านนี้ได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามีบางคนนะครับบอกว่าหน้ากากหวานกับสิงโตไม่ต้องปั้นมันนะครับปั้นเป็นวัคซีนกับพวกกัดกร่อนแทนแต่สำหรับผมนะครับผมว่าหน้ากากหวานควรจะมีไว้ครับถ้าอัพมันสองดาวนี่ผ่านง่ายๆเลยนะรอบนี้ก็มีมูเมงไรเดอร์นะครับที่น่าสนใจส่วนโซนิกนะครับไม่ต้องไปสนใจมันส่วนยุงก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะผมคิดว่ามันมีตัว core ที่ดีกว่ามันหลายตัวนะครับส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเอาทัตสึมากิออกนะครับเพราะว่าหายากนะผมเอาฟุบุกิเข้ามาแทนครับเนี่ยครับพวกตัวออกยากๆผมจะคัดออกนะส่วนฟุบุกิผมคิดว่ามันหาง่ายกว่านะเพราะมันเป็นระดับ เอส อาร์ สี่ตัวนี้ก็ถึงจะปั้นง่ายแต่ก็ไม่น่าสนใจสักตัวเลยนะครับผมก็ไม่เลือกนะเนี่ยครับพอผมเอาทัตสึมากิออกไปนะมันก็มานะครับเกมมันก็จะกวนประสาทเราแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับมันเหมือนกับเซตอุปกรณ์เลยนะทุกคนก็คือเราต้องการโจมตีใช่ไหมครับกับความเร็วนะมันก็จะออกแต่ป้องกันมาให้เราครับทั้งที่มันก็มีโอกาสออกเท่าๆกันนะครับแบบกวนโอยมากเลยนะเกมนี้เนี่ยครับพอคอมบูมาก็กดเลือกไปเลยนะครับแบบไม่ต้องลังเลถึงจะมี เอส เอส อาร์ แทงท็อปนะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับแล้วก็ฟูบุกินะครับเพราะว่าคอมบูมันทำให้เราผ่านด่านได้เร็วและง่ายกว่าครับส่วนสายอุปกรณ์ผมก็จะแนะนำเป็นบอลทองนะครับมันยิงติดบทขยี้ได้หลายตัวนะแล้วมันก็ค่อนข้างมีโอกาสออกบ่อยนะตัวนี้ตอนนี้มันก็บวกหนึ่งแล้วนะครับออกมาสองตัวแล้วนะพูดถึงตัว core นะครับควรจะใช้ตัวอะไรผมแนะนำเป็นด็อกเตอร์จีนัสนะครับตัวนี้ก็น่าจะออกทุกตาอยู่แล้วแต่มีอยู่รอบนึงนะครับที่มันไม่ยอมออกให้ผมเลยนะผมก็ใช้เด็กแทนนะครับตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะคือดีเลยแหละแต่ว่ามันจะออกยากกว่าด็อกเตอร์จีนัสนะครับหลายคนแนะนำนะครับว่าให้ใช้จักรพรรดิเด็กแต่จริงๆแล้วด็อกเตอร์จีนัสนะครับดีกว่าในด่านห้องวิจัยนะเพราะด็อกเตอร์จีนัสนะครับมี core effect ขั้นสูงที่สามารถเรียกร่างโคลนนิ่งมาได้ถึงหกตัวครับลองคิดดูนะครับในด่านสิบห้านะครับโดนโบลอสต่อย ulti ทีเดียวตายทุกตัวครับแต่ถ้าเรามีด็อกเตอร์จีนัสนะครับมันก็จะต่อยโดนร่างโคลนเราครับตอนนี้ผมยังไม่ได้จัดทีมสำหรับด่านสิบห้านะครับก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนเดี๋ยวรอจัดทีเดียวในด่านสิบห้าครับเพราะว่าตัวกลางจะโดนตีตายนะครับเราก็ต้องหาตัวที่ไปรับตีนะครับตัวที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในทีมนะในหกตัวนี้ผมก็คิดว่ามีอยู่สองตัวนะครับที่ควรจะเอาไปรับตีนที่สุดก็คือด็อกเตอร์จีนัสกับบอลทองครับเพราะว่าตัวอื่นๆยังต้องใช้ประโยชน์มันอยู่นะครับทีมกัดกร่อนเนี่ยไม่ใช่ใช้แค่ด่านสิบห้านะครับด่านอื่นๆก่อนหน้านี้ก็ใช้ได้หมดเลยครับด่านนี้ก็เป็นด่านที่สิบเอ็ดนะครับโดยผมก็ไม่ได้ใช้ heal ของด็อกเตอร์จีนัสเลยนะครับแค่ใช้กัดกร่อนเท่านั้นเองก็ปล่อยให้มันค่อยๆตอดเลือดศัตรูไปนะครับด้วย passive ของวัคซีนแมนที่จะสร้าง damage หมู่ใส่ศัตรูนะครับจาก damage ต่อเนื่องนะทุกครั้งที่เราหรือว่าศัตรูเคลื่อนไหวนะครับ damage กัดกร่อนก็จะทำงานรวมทั้ง passive ของวัคซีนแมนด้วยนะครับก็จะทำงานหลังจาก กัดกร่อนทำงานนะครับ โดยที่ยิ่งมีศัตรูที่ติดสถานะกัดกร่อนหรือว่า damage ต่อเนื่องนะครับเยอะเท่าไหร่นะ damage จาก passive ของวัคซีนแมนนะครับที่กระจาย damage ต่อเนื่องใส่ศัตรูทั้งหมด ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับโกลิบาสผมเอาไว้ตัวแรกนะ เพื่อจะได้สร้าง damage ต่อเนื่องเยอะๆใส่ศัตรูตั้งแต่ turn แรกเลยครับถ้าโกลิบาสนะครับตีเสร็จศัตรูติดสถานะกัดกร่อนแค่สองตัวนะครับก็ยังมีสาหร่ายรอตีศัตรูตัวหน้านะครับที่ยังไม่ติดสถานะกัดกร่อนนะครับให้มันติดครบสามตัว แล้วยิ่งบวกสาหร่ายเยอะๆนะครับสาหร่ายก็จะมีโอกาสตีติดกัดกร่อนได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับโดยแถวหลังก็สามารถติดกัดกร่อนได้เหมือนกัน และที่ผมวางสาหร่ายไว้ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเหตุผลเดียวกับโกลิบาสเลยนะครับเพื่อสร้าง damage ต่อเนื่องให้ได้ไวที่สุดนะครับด่านนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกคนตายนะครับเพื่อโชว์ skill ของหน้ากากหวานนะว่าหน้ากากหวานก็สามารถแบกทีมได้นะครับไม่ใช่แค่พวกตัวกัดกร่อนนะครับก็อยากจะให้เห็นว่าตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยครับสาหร่ายผมก็ไปเล็งซ้ำกับตัวที่ติดสถานะกัดกร่อนอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้มีตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ติดสถานะกัดกร่อนแทนที่จะได้ติดนะครับฝั่งเราตอนนี้ก็ติดกัดกร่อนหกตัวเลยนะครับกัดกร่อนเจอกับกัดกร่อนนะผมอยากจะจัดทีมกัดกร่อนนะครับเพื่อนๆก็เรียกร้องกันมานะให้จัดทีมกัดกร่อนไปตี พี วี พี หรือว่าตีด่านครับผมก็อยากจะทำนะครับแต่ตัวผมนี่ยังไม่ครบเลยนะยังขาดอีกหลายตัวเลยนะครับสำหรับทีมกัดกร่อนโกลิบาสผมก็สะสมได้สิบชิ้นส่วนแล้วนะครับก็คงต้องเก็บอีกหลายเดือนเลยกว่าจะได้ตัวนี้นะครับมันจะตก beta ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าปลาหมึกนะครับกำลังจะโหดนะไอตัวฝั่งขวาตรงกลางด้านหน้านะครับที่ผมตีอยู่ในอนาคตนะครับที่เราอัพดาวอัพ item อัพ skill อะไรต่างๆแล้วนะครับจนสามารถตีศัตรูได้ถึงหกตัวนะทำให้ศัตรูติดสถานะกัดกร่อนถึงหกตัวนะครับมันก็จะทำให้ปลาหมึกขึ้นมาโหดนะเพราะปลาหมึกมันมี passive ที่ทำให้ศัตรูที่ติดสถานะกัดกร่อนอ่อนแอครับตอนนี้ทั้งทีมมันแล้วก็ทีมเรานะครับก็มีหลายตัวนะครับที่เลือดน้อยใกล้ตายกันแล้วนะมันจะเหลือหวานกับดรจีนัทนะครับสองตัวแล้วก็ศัตรูจะเหลือสามตัวนะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าหวานเราจะแบกทีมไหวไหมตอนนี้ฝั่งมันก็ไม่มีใครติดกัดกร่อนแล้วนะครับมีแต่ฝั่งเรานะที่ติดตอนนี้ก็มีร่างโคลนขึ้นมาแล้วครับเอฟเฟกต์ขั้นสูงของดรจีนัทร่างโคลนก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับตอนนี้เราก็จะใช้แค่หน้ากากหวานกับดรจีนัทนะครับไอ้วัคซีนแมนนี่คือปล่อยมันตายไปเลยนะถึงตัวกัดกร่อนแถวหน้าเราจะตายหมดแล้วนะครับก็ยังมีหน้ากากหวานเป็นก๊อกสองครับเวลาจัดทีมแบบนี้มันก็จะทำให้เล่นง่ายแล้วก็แพ้ยากขึ้นนะครับตอนนี้หน้ากากหวานกับดรจีนัทก็ออดออดแอดแอดจะตายกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังมีฮิวกับร่างโคลนนะศัตรูแถวหลังยังเลือดเต็มอยู่เลยนะครับหวาน ulti ใส่ไม่น่าตายนะแบบนี้ก็ต้องซ้ำ ulti หวานใส่ตัวละสองรอบเลยนะครับแล้วพวกมันก็ยังมีฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับตีแถวหลังไปเรื่อยๆเดี๋ยวแถวหน้าเลือดมันก็เต็มนะเราเหลือร่างโคลนอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับอ้าวหวาน ulti แล้วนะครับตานี้ตายแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะรีให้ไวขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันตีกันนานมากเลยนะรอบนี้นะครับหวานก็ต้องตีหลายรอบนะเพราะว่ามันยังเลือดเต็มอยู่เลยตีทีเดียวไม่ตายนะครับตอนนี้หวานเราก็เก็บไปตัวที่สองแล้วนะครับสรุปชนะแน่นอนนะเลือดเหลือเยอะมากเลยนะครับถ้านับไอตัวราชาทะเลด้วยทั้งหมดนี่ก็สี่ตัวเลยนะครับหวานเก็บคนเดียวเรียบเลยนะเนี่ยครับ damage ที่หวานทำได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทั้งหมดสี่แสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มากันที่ด่านที่ สิบห้า นะครับก็มีการสลับตำแหน่งนิดหน่อยนะผมก็เอาบอลทองไปรับตีนนะครับก่อนที่จะมาด่านนี้นะครับผมก็เจอโกลีบาสอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็บวกหนึ่งแล้วนะทำให้มันสามารถยืนแข็งขึ้นนิดนึงนะครับผมก็สามารถเอามันไปยืนตัวแรกได้นะแต่ถ้าใครที่แบบมีแค่ตัวเดียวนะครับแบบไม่มีบวกอะไรเลยนะครับก็แนะนำให้ยืนเป็นตัวที่สามหรือว่ายืนหลังเอาดรจีนัทขึ้นมายืนแทนก็ได้ครับมันจะได้ใช้ ulti สองสาม รอบนะครับก่อนที่มันจะตายนะถ้าไม่มีบวกนะครับเอามายืนตัวแรกแบบนี้โดนแตะๆนิดเดียวก็ตายแล้วนะครับโกลีบาสด้านหลังนะครับฝั่งศัตรูนะก็โดนหน้ากากหวานเราต่อยไปนะครับเดี๋ยวโดนกัดกร่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายครับผมถึงบอกนะครับว่าหน้ากากหวานนี่ก็สำคัญนะครับจะทำให้ผ่านด่านได้ง่ายมากนะครับเอามาจับคู่กับพวกทีมกัดกร่อนนะจริงๆรอบนี้ก็ตีชนะนะครับแต่ว่าผมกดออกก่อนนะแล้วผมไปอัดคลิปอีกรอบนึงนะครับคือจบเร็วกว่ารอบนี้อีกนะแต่มันเกิดข้อผิดพลาดนะครับก็คืออัดคลิปไม่ติดนะมันก็เลยติดแค่รอบนี้นะครับน่าเสียดายนะครับแต่ว่าที่ผมจะบอกก็คือจัดทีมแบบนี้คือผ่านง่ายนะครับนี่ครับสาหร่ายแล้วก็บวกสามนะครับตีกัดกร่อนตัวหลังด้วยนะเมื่อกี้โบลอสเราก็อัด ulti ใส่ร่างโคลนเราแบบเต็มหน้าเลยนะครับวัคซีนผมก็เอามาไว้ตัวล่างด้านหลังนะครับเผื่อว่าแถวหน้าเราจะแตกนะครับมันก็จะตีตัวบนก่อนนะเพื่อให้ passive ของวัคซีนแมนใช้ได้นานขึ้นครับแต่ถ้าจัดทีมเต็มแบบนี้แตกยากนะทุกคนเพราะว่าดรจีนัทก็สร้างร่างโคลนกันไว้อยู่นะเนี่ยครับโบลอส ulti สองรอบติดร่างโคลนหมดเลยครับถ้าสมมติไม่เจอโกลีบาสนะครับยังมีปลาหมึกนะครับที่สามารถตีติดกัดกร่อนได้เหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นฟุเคเกากับราชาทะเลนะครับที่ตีธรรมดาติดกัดกร่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้ใช้ ulti ได้ turn ละสองรอบนะก็เป็น combo ของดรจีนัทกับสาหร่ายนะครับ passive ของสาหร่ายเมื่อศัตรูติดกัดกร่อนจะฟื้นฟู เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคอของดรจีนัทนะครับเมื่อมีการฟื้นฟูนะก็จะได้พลังงานมาสองจุดรอบนี้ก็คงจะตายชัวร์นะครับโบลอสเราโดนหน้ากากหวานเราซัดตายนะครับทุกคนแต่ว่าผมกดออกนะเพื่อจะอัดคลิปอีกรอบนึงแต่ว่าคลิปมันมีปัญหานะครับผมก็เลยไม่ได้อัดมานะนะครับหน้ากากหวานเราใช้ ulti ตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับคือมันลงไปกองกับพื้นแล้วนะทุกคนยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ